มาที่หุ้นเด่นดีกว่านะวันนี้ก็เมื่อกี้มีแตะๆไปหน่อยละเรื่องของตัว ITC นะวันนี้พี่ต่ายมีออก paper นะครับแล้วก็ถือโอกาสเลือกเป็นหุ้นเด่นเลยเพราะว่าแนวโน้มกำไร คิว หนึ่ง เนี่ยอาจจะดีกว่าที่พี่ต่ายเคยคาดไว้นะครับ
ใช่ค่ะ เราเคยคาดกำไร quarter หนึ่งไปแล้วนะคะ ตอนประมาณปลายๆเดือนมีนานะคะ ตอนนั้นแต่ทำไว้กำไร คิว หนึ่ง เนี่ย หกร้อยแปดสิบ ล้านค่ะ แล้วก็เราได้เข้าร่วมประชุมนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด มีนากับทาง Management นะคะ ก็ได้ข้อมูลใหม่ค่ะ แต่ได้ข้อมูลมาเอ่อสองเรื่องนะคะ ที่มีการอัปเดต แล้วก็เลยมาอัปเดตใน paper ฉบับนี้นะคะ ทำให้มุมมองต่อแนวโน้มกำไรใน quarter หนึ่งดูดีขึ้น ของเดิมอย่างที่บอกว่าทำไว้ หกร้อยแปดสิบ ของใหม่เนี่ยแต่คาด เจ็ดร้อยสี่สิบสอง ค่ะ ก็จะขยับขึ้นมานะคะ เจ็ดร้อยสี่สิบสอง ล้านกำไรใน คิว หนึ่ง เนี่ยก็จะเป็นการเติบโตประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year ส่วน Q on Q เนี่ยยังลดลงเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ดูดีกว่าของเดิมเยอะค่ะ สิ่งที่ทำให้เราต้องปรับกำไร คิว หนึ่ง ขึ้นเนี่ยก็คือเนื่องจากว่าการฟื้นตัวของสินค้าที่เป็นกลุ่ม Premium ของ ITC เขาทำอาหารสัตว์เลี้ยงนะคะ แล้วก็จะมีสินค้าอยู่ สองสาม กลุ่มหลักๆ ก็จะมีกลุ่มที่เป็น Premium Margin ก็จะดีหน่อย ราคาก็จะสูงหน่อยนะคะ แล้วก็กลุ่มที่เป็น Mid Price ราคาก็จะย่อมเยาลงมา เวลาเศรษฐกิจไม่ดี กำลังซื้อไม่ดี สินค้ากลุ่ม Premium ก็จะปรับตัวลดลง ในปีที่แล้วค่ะ สองพันยี่สิบสาม สินค้ากลุ่ม Premium ก็ถอยลงมานะคะ จากที่เคยอยู่ประมาณ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของรายได้รวม ก็ถอยลงมาเหลือ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาณปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบสี่ ผู้บริหารก็ตั้งเป้าว่าจะขยับกลับขึ้นมา สี่สิบห้าถึงสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ แต่ณ คิว หนึ่ง เองอะค่ะ ผู้บริหารก็ได้เปิดเผยว่าฟื้นตัวได้ดีกว่านั้นค่ะ ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดหก นะคะ ก็ถือว่าขึ้นมาได้ค่อนข้างเร็ว แล้วก็ดีกว่าเป้าหมายที่ทางผู้บริหารตั้งเป้าไว้นะคะ บวกกับราคาปลาทูน่าที่ปรับตัวลดลง คิว หนึ่ง ก็จะเป็น คิว ที่ต้นทุนของ ITC อะค่ะ ก็จะค่อยๆปรับตัวลงมาอีกนะคะ เพราะว่าราคา ราคาปลาทูน่าเนี่ยก็ลดลดลงมาเรื่อยๆนะคะ ก็เลยคิดว่าอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยน่าจะดีกว่าเป้าล่ะ ตัวเป้าของ Management ตั้งเป้าปีนี้ไว้ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นในกรอบนี้ คิว หนึ่ง อะแต่ว่าทะลุอาจจะเห็น ยี่สิบสาม ได้นะคะ เพราะว่าตัว Premium Mix เนี่ยของเขาเนี่ยฟื้นตัวได้ดีกว่าที่คิดค่ะ พอมาทรงนี้เนี่ยก็เลยคิดว่ากำไร คิว หนึ่ง เนี่ยอาจจะเห็น เจ็ดร้อย กลางๆได้ ก็เลยทำออกมา เจ็ดร้อยสี่สิบสอง ล้านนะคะ แล้วก็อัปเดตอันที่สองก็คือคำสั่งซื้อค่ะ คิว หนึ่ง ก็น่า ก็ ก็จะจบภาพไปประมาณนี้ พอมา คิว สอง เนี่ยของเดิมเนี่ยเคยมีตัวเลขว่าคำสั่งซื้อล่วงหน้าเข้ามาประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ณล่าสุดนี้ขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเป้าในไตรมาสสองแล้วค่ะ แล้วก็ลูกค้าอันดับหนึ่งของเขาเนี่ยก็ได้มีการส่งคำสั่งซื้อล่วงหน้าไปแล้วครึ่งหนึ่งของเป้าปีนี้ บวกกับมีการล็อกราคาไว้ด้วย เพราะฉะนั้นช่วงครึ่งแรกของปีนี้ค่ะ ราคาขายเนี่ยไม่น่าจะมีการปรับลง ที่ต้องพูดแบบนี้นี่คือเพราะว่า ITC เขาเป็น โอ อี เอ็ม นะคะ เป็น โอ อี เอ็ม รับจ้างผลิตอาหารสัตว์เลี้ยง ต้นทุนหลักคือทูน่า เวลาราคาปลาทูน่าลงเนี่ยลูกค้าก็อาจจะมีการมาต่อราคานะคะ เพราะนั้นราคาขายเนี่ยสุดท้ายจะค่อยๆปรับลงตามราคาต้นทุน แต่ณครึ่งปีแรกที่มีการล็อกราคาไปแล้วเนี่ยค่ะ ตัวในแง่ของราคาขายก็เลยคิดว่าราคาขายเนี่ยน่าจะยังยืนได้สูงนะคะสำหรับครึ่งปีแรก ก็จะเป็นสัญญาณที่ดีกับ คิว สอง ต่อค่ะ ถ้า คิว สอง ตัว Premium Mix สัดส่วนสินค้าที่ Margin ดียังไม่ได้ปรับลงยังใกล้ๆ คิว หนึ่ง ราคาขายไม่ได้มีการปรับลง แล้วก็คำสั่งซื้อล่วงหน้าลูกค้าเริ่มส่งเข้ามาเยอะขึ้นแบบนี้นะคะ ก็คิดว่า คิว สอง อ่ะแต่ว่ากำไรอาจจะทะลุ แปดร้อย ได้ค่ะ ก็ถือว่ามาเร็วกว่าที่คิดนะคะ ตอนแรกนึกว่า แปดร้อย เก้าร้อย อาจจะเห็น คิว สาม นะ แต่อันนี้ คิว สอง เนี่ยเผลอๆอาจจะได้เห็นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามาทรงนี้เนี่ยก็จะเป็น upside กับในแง่ของประมาณการของปีนี้ค่ะ หลักๆก็จะเป็นในเรื่องของ Margin นะคะ แล้วก็เดี๋ยวติดตามดูในช่วงครึ่งปีหลังค่ะ ทั้งเรื่องของ Premium Mix ว่าจะยังยืนได้ต่อไหม ถ้ายืนได้ต่อก็จะดีกว่าเป้าที่ Management ให้ บวกกับราคาขายค่ะ ว่าราคาขายเนี่ยจะยังยืนได้สูงไหม ราคาปลาทูน่าจะเริ่มกลับมาปรับขึ้นหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งอย่างเมื่อกี้ที่เล่าเรื่องตัวอลูมิเนียมไปนะคะ ว่าถ้าอลูมิเนียมยังปรับขึ้น สุดท้ายแล้วเชื่อว่าตัว ITC เนี่ยก็น่าจะปรับขึ้นราคากับลูกค้าได้ ก็จะส่งผลดีมายังราคานะคะ ตัวราคาขายอาจจะไม่ได้ปรับลง แล้วก็ทั้งคำสั่งซื้อที่ดีทั้งตัว เอ่อ Premium Mix ที่ดีอาจจะเข้ามา offset กับค่าเสื่อมราคาที่เพิ่มขึ้นได้ทั้งหมด เพราะว่าเขามีการขยายกำลังการผลิตนะคะ เอาเงิน ไอ พี โอ เนี่ยค่ะ ไปขยายกำลังการผลิตจะเริ่มเข้ามาในช่วงไตรมาสสอง เพราะฉะนั้นค่าเสื่อมจะเข้า แต่ดูณปัจจุบันเนี่ยดูน่าจะ offset กันได้หมดค่ะ ก็มองเห็น upside กับในช่วงครึ่งหลังของปีนี้นะคะ ราคาเป้าหมายปัจจุบันเรายังให้ไว้ ยี่สิบเจ็ด บาทเหมือนเดิมค่ะ เพราะฉะนั้นก็ upside ยังประมาณอีกสัก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ยังแนะนำซื้อ วันนี้ราคาหุ้นเนี่ยเทรดอยู่บน พี อี ประมาณ สิบเก้าจุดเจ็ด เท่านะคะ ก็ต่ำกว่า เอ่อ โอ อี เอ็ม ที่ทำ Pet Food ใน ในจีน ปัจจุบันก็จะ ยี่สิบ กว่าเท่ากันค่ะ เพราะนั้น พี อี ก็ถือว่ายังต่ำกว่าคู่แข่งนะคะ ก็ยังแนะนำซื้อเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เชื่อว่าสงครามที่เกิดขึ้นเนี่ยจะอิหร่าน อิสราเอล ใดๆก็ตาม หุ้นอาหาร โดยเฉพาะที่เป็นอาหารกระป๋องอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารคนหรือว่าอาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ย แต่เชื่อว่าเป็นหุ้นที่ปลอดภัย หลายๆสงครามที่เกิดขึ้นมา เราก็ได้เห็นแล้วว่าออเดอร์ของทั้ง ที ยู แล้วก็ทั้ง ITC เองเนี่ยไม่ได้ลดลงนะคะ ก็จะเพิ่มขึ้น จะมีการเร่งกักตุนกันในช่วงสงคราม ก็คิดว่าน่าจะโอเคสำหรับตัว ITC ค่ะ
ครับผมโอเคครับอ่ะวันนี้นะ ITC หุ้นเด่นนะครับเป้า ยี่สิบเจ็ด บาท แล้วก็ประมาณการ อาจจะมี upside นะครับถ้าดูจากตัวเลขณปัจจุบันนะครับ